นักศึกษามหาลัยเจอดีที่ภูกระดึง เรื่องจากรายการตี10เมื่อ10กว่าปีที่แล้ว กระทู้เด็ดสยองขวัญ เรื่องเกิดขึ้นจากกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่นัดกันไปเที่ยวไปพักแรมที่ภูกระดึง ตอนก่อนเดินทางไปเที่ยว คุณยายของรุ่นพี่ในกลุ่ม ท่านก็ได้เตือนให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาตามประสาผู้ใหญ่เป็นห่วงหลาน แต่พอมาถึงภูกระดึงทุกคนต่างก็ไม่ทำตาม พวกเขาไปกันทั้งหมด10คนไม่มีใครเคยมาเที่ยวภูกระดึงมาก่อนหนึ่งในนั้นชื่อบอย บอยเป็นคนไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องอาถรรพ์และเป็นคนโผงผางพูดจาไม่ค่อยดีนักพูดหยาบคายบ้างพูดท้าทายบ้างเพื่อนๆต่างก็ห้ามแต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุเพื่อนๆต่างก็บอกว่าบอยเนี่ยเขาเป็นคนพูดหยาบมากๆระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวบนภูกระดึงวันแรกบอยพูดจาแบบคะนองปากไปเรื่อยหลังจากนั้นกลุ่มของพวกเขาก็หลงป่าหาทางออกไม่เจอเป็นเวลานาน พี่ใหญ่ของกลุ่มเริ่มไม่สบายใจพี่คนนี้เป็นคนเดียวกับที่ยายบอกให้ไหว้เจ้าที่พี่ใหญ่จึงยกมือไหว้ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณนั้นด้วยความเข้าใจเองว่าต้องขอขมาเจ้าที่เจ้าทางและหลังจากที่ขอขมาเสร็จกลุ่มพวกตนจึงเดินต่อไปสักพักและเห็นไม้สีแดงลักษณะเป็นไม้ปลายงอมวนเข้ามาคล้ายกับไม้เท้า ตัวของรุ่นพี่ก็เข้าใจว่าปลายไม้ชี้บอกไปทางออกจึงตัดสินใจเดินตามทางนั้นโดยเก็บไม้ชิ้นนั้นมาด้วยสักพักเดินพ้นออกจากป่าจริงๆเมื่อพ้นออกจากป่าได้ก็เดินเที่ยวต่อเพื่อไปผาล่มสักเมื่อถึงผาล่มสักยังไม่ทันจะเย็นมากจึงนั่งนั่งนอนนอนพักผ่อนรอชมพระอาทิตย์ตกดินในบริเวณนั้น ในตอนนั้นมีนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆอีกหลายกลุ่มที่มีจุดประสงค์เดียวกันบ้างก็ถ่ายรูปบ้างก็พักผ่อนด้วยความที่เป็นผู้ชายล้วนและด้วยความคะนองของบอยบอยได้ตะโกนเสียงดังลั่นออกไปที่ผาเพื่อฟังเสียงสะท้อนกลับมาในตอนนั้นบอยบอกว่าบอยรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองมาที่เขาอย่างเคืองๆบอยเข้าใจไปว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นกลุ่มอื่นที่อยู่ในบริเวณนั้นเขาจึงถามเพื่อนๆว่ามีกลุ่มไหนมองมาที่เขาบ้างเพื่อนๆต่างก็ส่ายหน้าไม่มีใครมองนะ เมื่อชมพระอาทิตย์ตกดินแล้ว พวกเขาใช้เส้นทางเลียบผาเพื่อกลับที่ทำการ ด้วยเหตุที่พวกเขาไม่มีใครเตรียมไฟฉายไปด้วย และไม่เคยมา จึงพยายามเดินเป็นกลุ่มตรงกลาง เพื่อหวังอาศัยแสงไฟ และเดินตามกลุ่มอื่นๆ แต่เมื่อเดินไปเรื่อยๆ แสงไฟจากนักท่องเที่ยวกลุ่มหน้า ค่อยๆห่างออกห่างออกไปทุกที พวกเขาก็เร่งฝีเท้าตามให้ทัน ปรากฏว่าตามยังไงก็ตามไม่ทัน แสงจากกลุ่มหน้าได้หายไปแล้ว เมื่อหันกลับไปด้านหลังก็ไม่เห็นกลุ่มอื่นๆที่เดินตามมาเลย มีเหลือเพียงแค่พวกเขาเพียงกลุ่มเดียว ทั้งหมดจึงรีบเดินให้เร็วขึ้น เดินจนถึงร้านค้าระหว่างทาง จึงถามทางกลับและขอซื้อเทียน ทางร้านมีเทียนให้แค่2เล่ม เพราะที่ร้านเหลือแค่นั้น และร้านค้าก็แนะนำให้เดินกลับทางลัดเพราะเห็นว่าดึกมากแล้ว พวกเขาจึงเดินกันต่อ ตอนแรกพวกเขาเดินเรียงหน้ากระดาน4คน พอเดินไปทางก็แคบลง แคบลงเรื่อยๆ จนพวกเขาต้องเดินเรียงเดี่ยว โดยให้คนแรกถือเทียน1เล่ม และคนสุดท้ายถือเทียนอีก1เล่ม บอยเป็นคนอยู่รั้งท้ายสุด ตลอดทางพวกเขานับ1ถึง10เป็นระยะระยะ เพราะมืดมากเพื่อใครหายไปจะได้รู้ เส้นทางค่อยๆลาดต่ำลง หญ้าสองข้างทางสูงเกือบจะท่วมหัว หมอกก็มีลอยต่ำเรียดิน มองไปข้างหน้าเห็นเพียงท้องฟ้าที่มืดมิด มองต่ำกว่ายอดไม้ เห็นเพียงสีดำสนิท ระยะการมองเห็นเพียงแค่รัศมีของแสงเทียน ในระหว่างที่เดินอยู่ ทุกคนรู้สึกมีสิ่งไม่ปกติเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา บ้างก็รู้สึกเหมือนมีใครวิ่งเอามือระต้นหญ้าข้างทางผ่านพวกเขาไป แต่ก็ไม่มีใครกล้าทัก พอเดินเดินไปเพื่อนที่เดินอยู่หน้าบอยกระซิบว่าเห็นคน บอยก็ตบหัวเพื่อนพร้อมกับบอกว่าคนที่ไหนไม่เห็นมีเลย แต่หลายคนเล่าว่าเห็นเหมือนคนตัวดำตัวใหญ่มันนั่งยองๆกอดเข่ามองพวกเขาอยู่ข้างทางห่างไปไกลไม่มากนักระยะเพียงพ้นแสงเทียนจะเห็นได้จากห่างตาแต่ไม่กล้าหันไปมอง เดินกันไปอีกสักพักบอยรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาหายใจลดต้นคอและรู้สึกแน่นที่หน้าอกมากๆพวกเขาเดินไปถึงทางสามแพร่งปรึกษากันว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดีและเริ่มนับเพื่อตรวจสอบว่าเพื่อนของตนอยู่ครบกันหรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นับได้เพียง9คนแล้วเงียบหายไปไม่มีเสียงขานตอบรับของบอยตอนแรกทุกคนก็นึกว่าบอยแกล้งแต่พอมองกลับมาก็หาไม่เจอ พวกเขาส่วนหนึ่งจึงรีบวิ่งย้อนกลับไปในเส้นทางเดิมและพบบอยนอนอยู่ข้างทางในลักษณะตั้งแต่ส่วนเอวลงไปอยู่ในป่าส่วนท่อนบนอยู่บนทางเดินราวกับว่ามีคนกำลังลากบอยลงไปเพื่อเข้าไปในป่า เพื่อนๆก็ช่วยกันดึงเอาไว้และร้องเรียกพวกที่เหลือพวกที่เหลือจึงวิ่งตามมาบ้างก็สะดุดรากไม้ได้แผลไปคนละแผลสองแผล ตอนนั้นบอยมีอาการกระตุกตาเหลือกตัวแข็งพวกเพื่อนๆต่างก็ตกใจช่วยกันบีบนวดนวดแขนนวดขาทุกคนรู้สึกว่าบอยตัวแข็งมากตัวแข็งไปทั้งตัวบีบยังไงก็บีบไม่ลงบีบยังไงก็บีบไม่ยุบพวกเขาจึงพยายามหามบอยโดยคนหนึ่งช้อนใต้แขนทั้งสองอีกคนหนึ่งก็ยกขาเดินไป ตอนแรกยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นรู้สึกหนักมากพอยกขึ้นและในระหว่างที่เดินคนอยู่หน้าสุดก็ร้องลั่นบอกว่าเห็นงูอยู่ตรงหน้าทุกคนต่างก็เห็นเป็นงูเลื้อยกันหมดสักพักจากงูตัวนั้นที่กำลังเลื้อยอยู่กลับกลายเป็นกิ่งไม้แปลสภาพไปต่อหน้าต่อตาพวกเขาโดยพวกเขายืนยันว่าตอนแรกเห็นเป็นงูที่สามารถเลื้อยได้จริงๆ คนที่หามบอยก็เริ่มไม่ไหวทั้งที่บอยตัวนิดเดียวคนหามตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะต้องให้เพื่อนมาช่วยกันหามอีกเขาบอกว่าบอยตัวหนักมากๆขนาดช่วยกันหาม3คนแล้วยังหามไม่ไหว บอยก็หล่นลงมามีอาการชักอย่างน่ากลัวตาเหลือกด้วย ในขณะนั้นเองเพื่อนอีกคนเห็นแสงไฟเคลื่อนเข้ามาปรากฏว่าแสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ทั้งที่ตอนแรกไม่ได้ยินเสียงรถเลย คนขับรถเป็นชายใส่ชุดทหารสวมหมวกไอโม่ง พวกเขาก็บอกว่ามีคนเจ็บช่วยพวกเขาหน่อยคนขับรถก็บอกให้เอาคนเจ็บขึ้นมาและให้ใครสักคนหนึ่งขึ้นมาด้วยคอยจับคนเจ็บไม่ให้ร่วงลงไป รุ่นพี่คนเดิมเลยขึ้นไปประคองบอยและได้เอาไม้สีแดงที่เก็บมาให้รุ่นน้องอีกคนหนึ่งถือไว้ ชายคนขับมอเตอร์ไซค์ได้แนะนำให้พวกที่เหลือเดินเลี้ยวขวาที่ทางแยกด้านหน้าเพื่อกลับไปที่ทำการเส้นทางนี้จะถึงเร็วที่สุด รุ่นพี่คนที่นั่งซ้อนท้ายเล่าว่าเมื่อถึงทางแยกมอเตอร์ไซค์กลับเลี้ยวซ้าย คนขับบอกว่าทางนี้สะดวกกว่าและรุ่นพี่ได้เล่าให้คนขับรถไปว่าพวกเขามาเที่ยวกันแล้วเพื่อนก็ไม่รู้เป็นอะไร ทันใดนั้นคนที่ขับรถอยู่ก็หัวเราะขึ้นโดยมีน้ำเสียงเปลี่ยนไปจากเดิมเสียงใหญ่และพูดยันยานมันไม่เป็นอะไรหรอก ตอนนั้นรุ่นพี่กลัวมากๆคนขับรถก็ขับมาส่งจนถึงบริเวณสะพานไม้หลังที่ทำการเจ้าหน้าที่ที่ขี่รถบอกให้ประคองบอยไปห้องพยาบาลซึ่งตอนนั้นตัวของบอยไม่หนักเหมือนก่อนหน้านั้นแล้ว ถึงห้องพยาบาลเจ้าหน้าที่พยาบาลก็ให้กินยาและนอนพักก่อนส่วนตัวของรุ่นพี่ก็เดินไปซื้ออาหารอุ่นๆที่ร้านค้าเพื่อเตรียมไว้ให้บอยกินตอนที่บอยตื่น หลังจากที่กลับมาถึงบอยก็ฟื้นแล้วแต่ยังงงอยู่ มาพูดถึงเพื่อนอีก8คนที่เดินกลับกัน ตอนนั้นเทียนได้ดับไปหมดพวกเขาได้แต่อาศัยแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือตลอดเวลาที่พวกเขาเดินไปเหมือนมีคนตามมาตลอดและเพื่อนคนหนึ่งโดนผลักตกหลุมถึง2ครั้งโดยเพื่อนทุกคนต่างก็ยืนยันว่าไม่มีใครแกล้งนะ แล้วพวกเขาก็เดินไปเห็นแสงไฟข้างหน้าเป็นแสงไฟตามบ้านพวกเขาจึงรีบเดินไปแต่ยิ่งเดินแสงไฟมันก็ยิ่งไกลออกไปและแสงนั้นจู่ๆมันก็หายไป แต่พวกเขาก็ยังคงเดินต่อไป แต่เดินไปก็วนกลับมาที่เดิมตลอดทุกคนเริ่มกลัวเริ่มลนลานกันหมดแล้วก็มีคนยกมืออธิษฐานกับไม้บนบานเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา ช่วยลูกด้วยขอให้พวกลูกถึงที่พักสักทีเถอะ ต่อมาไม่นานนักเพื่อนคนหนึ่งก็แหวกหญ้าที่สูงท่วมหัวอยู่บริเวณข้างทางก็พบเจอกับแสงไฟที่ทำการทางที่ที่ทำการก็ไม่ได้ไกลจากที่พวกเขาลงอยู่กันเลย พวกเขาพบกับเจ้าหน้าที่ใส่ชุดทหารสวมโม่ง2คนส่องไฟมาทางเขาแล้วบอกว่าเจอพวกมันแล้วตอนแรกเขาก็นึกว่าเพื่อนคนที่มากับรถบอกให้คนออกตามหา แต่ไม่ใช่ทหาร2คนเดินหายไปไหนก็ไม่รู้พวกเขาก็มาถึงหลังที่ทำการเขามาถึงที่พักกันแล้วพวกเขาได้จุดธูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางพ่อปักธูปกำลังจะเดินกลับบอยออกมาพอดีโดยไม่มีอาการใดๆเกิดขึ้นเลย ในรุ่งเช้า บอยเล่าให้ฟังหลังจากที่ได้สติว่าตอนที่ล้มลงยังรู้สึกตัวอยู่เห็นว่ามีคนตัวใหญ่ๆหน้าตาโกรธมากมาทำให้ล้มและกดหน้าอกเอาไว้ในตอนที่เพื่อนๆพยายามจะแบกตัวบอยขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาได้ตามหาเจ้าหน้าที่ที่มาส่งบอยเพื่อจะขอบคุณ ปรากฏว่าไม่มี ไม่เจอ พวกเจ้าหน้าที่ต่างก็บอกว่าไม่มีใครใส่ชุดเต็มยศขนาดนั้นหรอกส่วนพวกแม่ค้าเมื่อได้ยินเรื่องก็ให้ความเห็นว่าอาจจะเป็นผู้ช่วยองค์พุทธเมตตาที่ออกมาให้ความช่วยเหลือผู้คนอยู่บ่อยๆเมื่อพวกเขาได้เดินกลับไปดูเส้นทางที่เดินมาเมื่อคืนปรากฏว่าต้นไม้ใหญ่ๆที่เห็นเมื่อคืนไม่มีเลยมีเพียงหญ้าเตี้ยๆสูงไม่ถึงเข่า ทิศทางที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาก็ไม่มีเป็นเพียงแค่ทุ่งหญ้าและทางสามแยกก็ใช้ได้เพียงแค่ด้านขวาเพราะด้านซ้ายที่รถมอเตอร์ไซค์เลี้ยวมาเมื่อคืนเส้นทางขาดน้ำเซาะเป็นร่องลึกใช้ไม่ได้จึงเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่รวมกันหลายอย่าง ก่อนลงจากภูกระดึงพี่ใหญ่รู้สึกขอบคุณไม้เท้าจึงนำไม้เท้ามาพิงไว้หลังต้นสนที่ใหญ่ที่สุดบริเวณจุดกลางเต็นท์เมื่อพวกเขาลงมาถึงตีนภูกระดึงก็แวะไหว้ศาลเจ้าพ่อปรากฏว่าภายในศาลมีไม้เท้าสีแดงอยู่ลักษณะไม้เท้าเหมือนกับที่พวกเขาเจออยู่บนภูกระดึงพวกเขาจึงคิดว่าเป็นฝีมือเจ้าพ่อนี่แหละที่ได้ช่วยพวกเขาเอาไว้ พอกลับมาถึงบ้านแม่ของบอยออกมาเปิดประตูหน้าบ้านให้แม่ทักบอยไปว่าเอาใครมาอยู่ด้วยตัวใหญ่ตาแดงเชียว บอยไม่ได้เล่าให้แม่ฟังเพราะกลัวโดนดุแต่ได้เล่าให้พี่สาวตนเองฟังพี่สาวก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแม่บอกว่าตอนที่บอยไปภูกระดึงแม่ฝันเห็นต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านลักษณะเหมือนมือกำลังไล่ต้อนพวกเด็กตัวเล็กๆแม่ของบอยก็ร้องบอกว่าอย่าไปทำเลยสงสารเด็กมันในฝันแม่ไม่ได้เห็นเป็นบอยเห็นเป็นเพียงแค่เด็กตัวเล็กๆเท่านั้นในขณะที่แม่นั่งคุยกับบอยกับพี่สาวอยู่ จู่ๆได้ยินเสียงแว่วเกิดขึ้นว่า ให้พวกมันไปขอขมากู แม่จึงได้พาบอยไปทำสังฆทานและอาบน้ำมนต์